นายจอห์นคินายจอห์นคิเลียคาวอดีตเจ้าหน้าที่ของ ซี ไอ เอ นะคะถูกแจ้งข้อหาเปิดเผยชื่อของนายอาบูซูไบดา นักการเงินที่ต้องสงสัยว่าสนับสนุนกลุ่มอัลกออิดะและถูก ซี ไอ เอ สอบสวนด้วยวิธี waterboarding ถึง แปดสิบสาม ครั้ง ซึ่งข้อมูลดังกล่าวค่ะได้รับการเปิดเผยในหนังสือพิมพ์ New York Times เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งทีมทนายของนายซูไบดา ซึ่งตกเป็นผู้ต้องหาคดีก่อการร้ายนำคำกล่าวอ้างของนายคิเลียคาวมาใช้ในการสู้คดี อย่างไรก็ตามนายคิเลคาวได้ปฏิเสธข้อหาดังกล่าวตลอดการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลาง หรือว่า เอฟ บี ไอ ทั้งนี้เรื่องของการสอบสวนด้วยวิธี waterboarding นะคะได้รับการเปิดเผยเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยได้รับการโดยได้รับ ความการ
In, in the end, it's funny, uh, a, a former colleague of mine
วิจารณ์เป็นอย่าง มากถึง วิธีการทรมานผู้ต้องสงสัย แบบนี้
asked him
ซึ่งจะถูกจับมัด
during a conversation one day, what I, I had some real luck
ไว้กับแผ่น กระดานแล้วก็สาดน้ำใส่ ศีรษะของผู้ต้องสงสัย
uh, in some of my, my uh, postings abroad.
เพื่อให้เปิดเผยข้อมูลหรือยอมรับสารภาพ
So You were good at it. I, I had a knack for it.
การเปิดเผยวิธีการสอบสวน แบบ waterboarding ครั้งนี้นะคะนายคิเลคาวได้ยกกรณีของนายซูไบดาขึ้นมาเป็นตัวอย่าง
Um, there were five that I recruited.
หลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว เอ บี ซี เกี่ยวกับการทรมานนายซูเบดาซูไบดานะคะโดยวิธี waterboarding แล้วก็ยังได้เปิดเผยความลับของ ซี ไอ เอ อีกเป็นจำนวนมากในหนังสือที่ชื่อว่า The Reluctant Spy ซึ่งเป็นการบอกเล่าประสบการณ์การทำงานของเขาในฐานะเจ้าหน้าที่ ซี ไอ เอ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยเนื้อหาส่วนใหญ่นำเสนอปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายของ ซี ไอ เอ ในทางลบ